It's terrifying.
คลิปนี้นะครับเราจะมีมารีวิวใช้ปืนเชื่อม spool gun นะครับ Spool gun อันนี้นะครับใช้ลวด ครึ่งกิโลครับหรือบางคนก็เรียก1ปอนด์นะครับเป็นปืนสำหรับเชื่อมอลูมิเนียมโดยเฉพาะเลยครับเดี๋ยวช่างจะทำการสาธิตให้ดูนะครับ ตรงปืนเชื่อมนี่จะมีมอเตอร์ขับให้ลวดแทงออกมาเร็วขึ้นนะครับทำให้ ตัวลวดซึมชิ้นงานได้เยอะขึ้นครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานที่เชื่อมเสร็จกันนะครับ เดี๋ยวช่างของเราจะขัดชิ้นงานให้ดูนะครับ แนวออกมาสวยงามมากๆเลยครับเป็นเกล็ดเลยครับผม ย้ำกันอีกทีนะครับเครื่องเชื่อมตัวนี้นะครับ Umini Raptor M200 ครับผม ขอบคุณมากครับ